สวัสดีค่ะทุกคน ทริปนี้เราจะพาเพื่อนๆไปแสวงบุญกันบ้างนะคะ ปุ้ยเดินทางออกจากอำเภอสอยดาว จังหวัดจันทบุรีนะคะ ใช้เวลาเดินทางประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะคะ ไปที่ วัดพลวงนะคะ อำเภอเขาคิชฌกูฏ จังหวัดจันทบุรีเช่นเดียวกันนะคะ วันนี้ปุ้ยจะพาทุกคนมา นมัสการรอยพระพุทธบาทเขาคิชฌกูฏ ซึ่งเป็นประเพณีที่ทำกันมาทุกๆปีนะคะปีละหนึ่งครั้งเท่านั้น คือตั้งแต่ช่วงเดือนมกราคมถึงมีนาคมของทุกปี เป็นระยะเวลาสองเดือนเท่านั้นค่ะ นี่ค่ะทุกคน ออกตั้งแต่เช้ามืดกันเลยนะคะ นี่ ถึงวัดพลวงแล้วจ้า การเดินทางครั้งนี้เราได้มาจอดรถที่วัดพลวงนะคะ นี่ค่ะบรรยากาศภายในวัดนะคะ ก็จะมีจุดทำบุญ หลายจุดเลยค่ะทุกคน ตลอดทางเดินเลยนะคะ ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปซื้อตั๋วนะคะทุกคน ซื้อบัตรเพื่อจะขึ้นไป ขึ้นรถไปที่เขาคิชฌกูฏนะคะ บัตรราคา สองร้อย บาทต่อคนนะคะ สองร้อย บาทนี่รวมทั้งขาขึ้นขาลงนะคะ เด็กไม่เสียค่ะ สองใบสี่ร้อยบาท อันนี้เก็บตั๋วไว้ดีๆนะคะ เขาจะตรวจตอนที่เราลงมานะคะ อ่า ไปขึ้นรถกันเลยจ้า ได้รถเบอร์สิบนะคะ ตอนขึ้นรถเนี่ย ปุ้ยเตรียมเสื้อกันหนาวมาด้วยนะคะ เพราะว่าอากาศค่อนข้างเย็น ออกเดินทางกันเลยค่ะ วันนี้เป็นวันธรรมดานะคะทุกคน ก็จะมีผู้คน ไม่มากเท่าวันเสาร์อาทิตย์นะคะ ในการขึ้นรถเดินทางขึ้นเขาคิชฌกูฏนะคะ จะใช้เวลาประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาที การเดินทางครั้งนี้เราออกจากบ้านตั้งแต่เช้ามืดนะคะ ทำให้เรามองไม่เห็น ทางข้างหน้าชัดเจนมากนัก อันนี้เราต้องเสียค่าเข้าอุทยานนะคะ ผู้ใหญ่ สี่สิบ บาท เด็ก ยี่สิบ บาทนะคะ เนี่ยระหว่างทางเราจะมองเห็นแค่เฉพาะที่ไฟรถส่องเท่านั้นนะคะ ดังนั้นคนขับรถขึ้นเขาจึงต้องมีความชำนาญเส้นทางเป็นอย่างมาก ส่วนมากจะเป็นคนในพื้นที่ค่ะ ปุ้ยขอแนะนำว่าให้จับแน่นๆเลยค่ะ ระวังสัมภาระข้าวของโทรศัพท์ให้ดีด้วย เพราะทางค่อนข้างชันมากจริงๆ นี่ค่ะ คนขับรถต้องรู้ลายรู้เส้นทางนะคะ ว่าต้องขึ้นฝั่งไหนลงฝั่งไหน มีรถสวนขึ้นลงตลอดทางเลยนะคะ ถ้าคนไหนที่ไม่ขึ้นรถนะคะ ทุกคนเขาก็จะมีทางเลาะ เลาะ เอ่อ เลียบไปกับทางขับรถเนี่ยค่ะ ให้คนสามารถเดินขึ้นไปได้ด้วย แล้วก็จะมีไฟส่องสว่างให้เป็นระยะนะคะ สามารถเดินขึ้นตั้งแต่วัดพลวงขึ้นไปได้เหมือนกัน นี่ค่ะทุกคน มากี่ครั้งก็ยังตื่นเต้นอยู่ดีนะคะ คือทางชันมาก ถึงแล้วค่ะทุกคน ลานจอดรถนะคะ หรือลานพระศิวลีนั่นเอง รถจะจอดถึงส่งเราถึงแค่จุดนี้นะคะ ต่อจากนี้เราต้องเดินขึ้นไปเองค่ะทุกคน แล้วรถที่ขึ้นมาส่งเราก็จะรับคนที่ลงจากเขาลงไปนะคะ จุดขึ้นจุดลงก็จะอยู่ตรงนี้แหละ ฟ้าเริ่มสางแล้วนะคะทุกคน ปุ้ยกะว่าเดินขึ้นเขาไปก็คือบรรยากาศดีแบบหมอก สวยๆบนเขาอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เลยมาช่วงนี้แหละ เดี๋ยวเรามากราบพระกันก่อนนะคะ เสร็จแล้วแวะทำบุญสักนิดหนึ่งจ้า
ให้สามารถวิ่งขึ้นถึงแล้วครับทุกคนทุกท่านและขึ้นกราบไหว้สักการะ
ตอนนี้นะคะเรามาถึงที่ลานพระศิวลีนะคะเพื่อที่จะเดินขึ้นไปบนเขาคิชกูฏนะคะทุกคน
ด้วยดอกไม้ธูปเทียนทองมะลิมาลาภูผามาลัย
ไปจ้า
ทางที่เราเดินผ่านมานะคะ ก็จะมีเป็นขั้นบันไดสลับกับ เส้นทางธรรมชาติแบบนี้นะคะทุกคน บางทีก็จะมีเป็นทำเป็นบันไดให้เราเดินได้สะดวกนะคะ แต่ว่าเป็นพื้นทางเรียบแบบนี้ก็จะเป็นทางธรรมดานะคะ ระหว่างทางนะคะทุกคนไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีน้ำไม่มีของกินนะคะ มีมาม่ามีน้ำมีอะไรกาแฟกาแฟมีทุกอย่างเลย ไม่ต้องเตรียมขึ้นมาก็ได้นะคะ
พระอยู่ตรงนี้นะครับที่กอง
วันนี้คนไม่ค่อยเยอะนะคะทุกคน
ก็เอามา
ถ้ามาช่วงเสาร์อาทิตย์นี่คือคนแน่นมากเรามาวันธรรมดานะคะ
ล่วงลับไปแล้วนั้นนะครับเนาะก็ขอเรียนเชิญเจริญศรัทธานะครับนะเหลือ
ตอนนี้เราเดินขึ้นมาถึงจุดที่สองนะคะ เรียกว่าลานพระเมตตานะคะ พอเรามาถึงจุดนี้เนี่ยประมาณหกโมงครึ่งนะคะ ซึ่งมีพระรอรับบิณฑบาตอยู่ เราก็เลยเข้าไปถามเขาว่าเราจะไปซื้อของตรงไหนได้บ้าง บอกว่าให้เราไปซื้อตรงร้านค้าสวัสดิการนะคะ มาใส่บาตรถวายพระ โชคดีมากๆเลยนะคะ ได้ใส่บาตรตอนเช้าด้วย รับพรกันก่อนจ้า พระท่านจะอยู่รับถึงไม่เกินเจ็ดโมงเช้านะคะ
นะครับผู้ใดมีจิตศรัทธาจะใส่บาตรพระบิณฑบาตยามเช้า
ระหว่างทางนะคะทุกคน เรามาถึงประมาณหกโมงครึ่งนะคะตรงลานตรงนี้แล้วมี
นะครับเนาะก็ขอเรียนเชิญเจริญศรัทธานะครับเนาะสายการศรัทธา
พระสงฆ์นะคะรอรับบาตรเอ่อรอรับ เขาเรียกอะไร
สาธุชนผู้ใจบุญนะครับเนาะ
ใส่บาตรอยู่นะคะเราก็เลยแวะซื้อของสวัสดิการข้างล่างนะคะมาใส่บาตรตรงนี้
ก็โมทนาสาธุนะครับเนาะ
ไปต่อค่ะ
อีกประมาณห้านาทีนะครับผู้ใดที่อยู่อยู่ตรงร้านค้าสวัสดิการของ
รูป รูประฆังไปด้วย
อุทยานแห่ง
เหมือนจริงๆด้วยค่ะ ตรงนี้เป็นอีกจุดหนึ่งนะคะทุกคนเป็นรูปร่างเหมือนหัว หัวงูใหญ่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ นี่ก็จะมีคนเอาเหรียญเอาทองมาปิดด้วยนะคะตรงนี้ เพียง น่าจะทางเรา ระยะทางนะคะจาก พระ ศิวลีลานพระศิวลีขึ้นไปประมาณ หนึ่งจุดสอง กิโลนะคะจะถึง รอยพระบาทพวงที่เราจะขึ้นไปนมัสการนะคะ วันนี้เป็นวันธรรมดานะคะทุกคนจะโล่งๆหน่อยนะคะเราเริ่มเดินขึ้นมาจากลานพระศิวลีประมาณหกโมงเช้านะคะตอนนี้หกโมงครึ่ง ไปดูว่าเราจะไปถึงบนยอดกี่โมงนะคะ โล่งมากๆเลยค่ะทุกคน แล้วก็ไม่ร้อนไม่เหนื่อยด้วยนะคะเพราะว่าเราเดินแต่เช้าเช้ามืดๆเลย อากาศดีมากๆเลยค่ะ ไป
เรื่องหน้าที่การงานทำมาค้าขึ้นซื้อง่ายขายคล่องรวยเงินรวย
สวยมากเลยอ่ะ นี่นะคะถ้าใครที่เดินขึ้นไม่ไหวนะทุกคนเขาก็จะมีเสลี่ยงหามขึ้นแบบนี้นะคะ สบาย
กินเยอะมันก็อ้วนสิครับ
ไม่ต้องกลัวว่าเราจะไม่ได้สามารถจะขึ้นไปได้นะ นี่ นี่ทุกคนดูหมอกสวยมาก
ไม่ตรงนี้สวยนะแม่
นี่นะคะเหตุผลที่เรามาขึ้นตอนเช้าตรู่แบบนี้ทุกคนบรรยากาศดีไม่ร้อนแล้วก็ มีหมอกแต่ไม่รู้ว่าบนเขาเนี่ยหมอกจะหมดหรือยังเรารีบไปดูข้างบนกันดีกว่า ไป
ส่วนกุศล ให้เจ้ากรรมนายเวร
ระหว่างทางขึ้นไปสักการะนะคะ เราก็จะมาที่รอย เสือใหญ่นะคะเขาจะมีทางแยกมานะคะทุกคนเราไปดูว่า ตรงนี้มีอะไรบ้าง นี่ จุดตรงนี้นะคะเป็นที่ชมวิวสวยๆอีกที่หนึ่งนะคะทุกคน
จุดนี้เรียกว่ารอยเสือใหญ่ จะมีรอยเท้าเสือขนาดใหญ่ปรากฏอยู่บนก้อนหิน และมีความเชื่อว่าเป็นสถานที่บำเพ็ญบารมีของปู่เจ้าสมิงพราย หรือปู่ฤาษีนั่นเองค่ะ จุดนี้จะมีจุดชมวิวที่สวยงามมากเช่นกันค่ะ
วิวสวยมากอีกจุดหนึ่งนะคะนี่ รอยเสือใหญ่
อะไรขอเลยนะครับ
นะคะทุกคนเป็นจุดที่มีชะง่อนหินโผล่มาคือ สวยมากอีกที่หนึ่งนะคะ ใกล้เข้ามาทุกทีแล้วนะคะทุกคน ใกล้จะถึงลานที่พักใหญ่แล้วนะคะ
ท่านใดจะแวะนะครับ
ระหว่างทางนะคะเราก็เจอพี่ๆเจ้าหน้าที่นะคะขนขยะลงไปทิ้งข้างล่างนะคะทุกคนเพราะว่าคนมาเยอะก็จะทิ้งขยะอะไรกันเยอะมากๆเลยถ้าอย่างนั้นก็จะเต็มบนเขานะคะก็จะคอยขนลงไปทิ้งอย่างนี้ตลอด ทั้งวันเลยนะคะ
พอเราขึ้นมาถึง ลานที่พักใหญ่นะคะก็จะมีร้านค้าสวัสดิการของอุทยานแห่งชาติเขาคิชฌกูฏไว้ให้บริการนะทุกคนมีน้ำมีอาหาร มีมาม่า เราไม่ต้องเตรียมขึ้นมาก็ได้นะคะ อยู่ข้างหน้านะคะ น
คนี่มาด้านหลังก็ได้พักบารมีเราครับน้องเปรียบเสมือนรถเราใหญ่
พอขึ้นไปอีก แค่ชั้นเดียวก็จะถึงรอยพระบาทพวงนะคะ
พรใดที่สิ่งที่สาวขอพร
ลมเย็นมากเลยอะทุกคน
สำเร็จนะเจ้าค่ะ
ดู
จุดนี้
นี่เรายังไม่ถึงดีนะตรงนี้แบบรู้สึก
จะชื่นชมก็คงจะยินดีเทพเจ้าคุณเขา
ผมปิวๆลมเย็นเดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนกัน
ไม่ยำยินดีเขา
บุญโดยตรงนะครับร่วมบริบริจาคทำบุญโดยตรงที่จุดที่สองนะครับ
คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ ตอนนี้เรา ใช้เวลาเดินทางประมาณสี่สิบห้านาทีนะคะในการถ่ายคลิปไปด้วย
ขอบคุณเนาะนะครับมาทำนะครับหนึ่งกองทุนหนึ่งร้อยบาทนะครับได้เลย
ถ้าเดินตั้งใจเดินจริงๆประมาณครึ่งชั่วโมงก็น่าจะถึงนะ
ก่อนเตรียมก่อนแล้วก่อนอีกเลย
นี่
นะเชื่อไหม
แล้วก็จุดที่หนึ่งครับแผ่นทองนะครับเรื่องสักการะบูชารอยพระบาท
ตรงนี้นะคะก็จะเป็นจุดที่ เขาจะเอากระเป๋าสตางค์นะคะไปวาง
ทีนี้ของคุณโยมเนาะ
ไว้ให้พระอาจารย์เนี่ย
คุณโยมคิดว่าใครดี
ท่านเจิมให้นะคะ
เอาเลือกไปเถอะ
เพื่อความเป็นสิริมงคล
มันต้องมีการพัฒนาเกิดขึ้น
ค้าขายดีมีกำไรเงินทองเต็มกระเป๋านะคะจุดนี้
เออถ้าเราไม่มีการเลือกตั้ง
นี
เราไม่มี
่ ในที่สุดเราก็ขึ้นมาถึงแล้ว
เราคุยกันใหม่
นี่ทุกคน
ที่เป็นสีรุ่งที่สาม
อ่ะ แผ่นปิดทองเดี๋ยวเอาไปปิดที่
นะครับหยิบได้เลยนะครับ
หินลูกบาศก์นะคะตรงนั้นเขาเรียกว่าหินลูกบาศก์นะทุกคน
พุทธปาตัง สัจจะ คาละเวนะ
นี่นะคะทุกคนเราเดินทางมาถึงแล้วนะคะรอยพระบาทพวงนะคะ
ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย เป็นมหาเศรษฐี
หรือรอยพระพุทธบาทเขาคิชฌกูฏนะคะ
มั่งมีเงินทอง
ตรงนั้นนะคะ ตอนนี้เขากำลังทำพิธีอยู่
เงินทองไหลมาเทมา
เดี๋ยวเราเข้าไปเป็นชุดต่อไปนะคะ ขนาด
ดุจดับสายน้ำแม่พระคงคา
ของรอยพระบาทที่เราดูมาเนี่ยประมาณกว้างหนึ่งเมตร ยาวสองเมตรนะคะ
ไหลมาไม่ขาดสาย
แล้วก็อันนี้เรียกว่าหินลูกบาศก์นะคะ ทุกคน
ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
คือมองอย่างเงี้ยเหมือนเหมือนหินเขาลอยอยู่เหนือ
เจริญการค้า การงาน
แต่ว่าเขาไม่ร่วงไม่หล่นอ่ะทุกคนก็เลยแบบยิ่งทำให้มีแรงศรัทธามากยิ่งขึ้นนะคะ
ค้าขายร่ำรวย หมดทุกข์หมดโศก
เคยมีคนเล่าว่ามีคนเนี่ยเคยเอาสายสิญจน์น่ะไปลอดผ่านตรงนี้แล้วสามารถลอดได้เขาก็เลยเชื่อว่าหินลอยได้นะคะ
หมดโรคหมดภัย ภัยอันตรายไม่มี ตลอดกาล
ตามความเชื่อของชาวพุทธเชื่อว่าการได้มากราบรอยพระพุทธบาทก็เปรียบเสมือนการได้มาเข้าเฝ้าองค์พระพุทธเจ้าซึ่งถือว่าเป็นกุศลอันยิ่งใหญ่ในชีวิตทำให้ผู้คนหลั่งไหลกันมากราบไหว้เป็นจำนวนมากเขาคิชฌกูฏหรือพระบาทพลวงเป็นที่ประดิษฐานของรอยพระพุทธบาทที่อยู่สูงที่สุดในประเทศไทยนอกจากรอยพระพุทธบาทแล้วอีกหนึ่งสัญลักษณ์ที่ตั้งโดดเด่นเคียงคู่กันก็คือหินลูกบาศก์ก้อนหินขนาดใหญ่รูปทรงคล้ายบาทคว่ำตั้งตระหง่านอยู่ริมหน้าผาเป็นร่มเงาให้แก่รอยพระพุทธบาทเสมอมา
นั่งประเพียบพนมมือขอพรรอยพุทธบาทหยุดการเดินโต
หาเลข <laughs> วันนี้คนน้อยนะคะทุกคน
อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
แล้วลมคือเย็นมากตรงนี้ลมจะเข้ามาจากตรงนี้นะคะ
นะ
เห็นไหม ดูสิ ผมสะบัดเลย ลมเย็นมากๆจริงๆเป็นตรงนี้ก็จะเป็นหน้าผาแล้วนะคะ หินก้อนนี้สามารถตั้งอยู่บนหน้าผาได้โดยไม่กลิ้งลงมาทุกคนหินลูกบาศก์นะคะ
อิมา
หินลูกบาศก์ถือเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติสร้างสรรค์อันน่าทึ่งแห่งยอดเขาคิชฌกูฏที่ก้อนหินขนาดใหญ่ยักษ์นี้สามารถตั้งอยู่บนชะง่อนผาที่ลาดเอียงอย่างมั่นคงดูโดดเด่นจนบางครั้งคล้ายกับลอยอยู่เหนือลานหินโดยเล่าต่อกันมาว่าเคยมีคนทดลองเอาเส้นด้ายลอดผ่านก้อนหินนี้ได้
นะฮะบริการตนเอง
หลังจากที่นมัสการรอยพระพุทธบาทเสร็จนะคะเราจะเดินทางต่อไปที่ผ้าแดงนะคะทุกคน
จุดที่สองทางขวามือของผมนะครับ จุดกองบุญกองกุศล นะครับก็สามารถนะครับที่จะ
มาแล้วต้องไปให้ถึงนะคะ ทางไปผ้าแดง ไปกันต่อเลยจ้า นี่จะเป็นอีกครั้งหนึ่งที่เราจะเดินไปให้ถึงผ้าแดงนะคะทุกคนไม่เคยมาก่อนอันนี้เมื่อหกปีที่แล้ว เคยไปเดินไปถึงผ้าแดงแล้วครั้งหนึ่งแล้วก็จะไปดูอีกครั้งหนึ่งว่าจะเหมือนเดิมไหม
คนที่ขึ้นไปกราบสักการะรอยพระพุทธบาทแล้ว มักจะเดินต่อไปจนถึงจุดที่เรียกว่าผ้าแดงที่อยู่ห่างออกไปอีกห้าร้อยเมตร เพื่อไปผูกผ้าแดงที่เขียนคำอธิษฐานไว้ เล่ากันว่าสามารถขออะไรก็ได้เพียงหนึ่งอย่าง แต่ทางเดินไปค่อนข้างจะลาดชัน ต้องใช้ความระมัดระวังเป็นอย่างมาก โดยจุดที่ผูกผ้าแดงนั้น แท้จริงเป็นจุดสิ้นสุดของเส้นทางบนเขาคิชฌกูฏที่เราสามารถเดินไปได้ เพราะต่อไปจากนั้นจะเป็นหุบเหว จึงมีการผูกผ้าแดงเขียนไว้เพื่อเตือน แต่ภายหลังกลายเป็นความเชื่อว่าเป็นจุดผูกผ้าแดงเพื่อขอพร การมาครั้งนี้ของปุ้ยและครอบครัวนะคะ เป็นการเดินชิลๆมากๆเลย ไม่เร่งรีบนะคะ หิวก็กิน เหนื่อยก็หยุดพักดื่มน้ำนะคะ สนุกมากๆค่ะกับการเดินทางเราไม่ได้เคร่งเครียดอะไรนะคะ เดินไปเรื่อยๆ
การมาครั้งนี้นะคะ ทุกคนเมื่อหกปีที่แล้วกับวันนี้คือแตกต่างกัน คือว่าทางเดินจะสะดวกขึ้นนะคะ เขาจะทำเป็นขั้นบันไดรองไว้แบบนี้ทุกคน เคยมาตอนนั้นก็คือต้องปีนป่ายลงไปตลอดทางเลยนะคะ ลื่น แต่ตอนนี้ที่เรามาครั้งนี้รู้สึกว่าจะเดินสะดวกขึ้น แล้วก็เราเดินไปเรื่อยๆนะคะ ไม่ต้องเร่งนะคะ มันก็เลยไม่เหนื่อย เดินชิวๆ ไม่เหนื่อยเลยอ่ะทุกคน ถึงทางลงอีกแล้ว ระวังลื่นหน่อยนะคะ จับเชือกไปด้วย พี่มาจากไหนคะเนี่ย
มาจากบุรีรัมย์
โอ้ มาไกล ไหนๆมาแล้ว ไปให้ถึง
ถึงอ่ะ
<laughs> น่าจะใกล้แล้วมั้งคะ <laughs> รองเท้าไม่มีดอก
ใกล้แล้วโยมใกล้แล้ว
ใช่แล้ว อ่า
นั่นน่ะน่ะยืนยืนนี่
นี่ค่ะ นี่นี่ เห็นผ้าแล้ว <laughs> ไป
เมื่อกี้เกือบรอบที่สอง
นี่เห็นผ้าแดงแล้ว ข้างหน้านี้นะคะ ทุกคนเห็นไหม คือลานผ้าแดงนะคะ เรามาถึงแล้วไม่เหนื่อยเลยทุกคน เดินชิวๆบอกแล้วเราอย่าไปเร่งมากนะคะ เดินชิวๆ นี่ ลานผ้าแดง เดี๋ยวเราไปหาผ้าแดงมาเขียนขอพรแล้วก็ไปผูกนะคะ นี่ค่ะ ถึงแล้วไปหาผ้าแดงกันดีกว่า
นี่ไงผ้าแดง
ไหน นี่
ขอความสุขความเจริญในธรรมและความของนักแสวงบุญ
อืม
และขอแสดงความยินดีกับท่านทั้งหลาย
นี่นะคะจุด
ซึ่งเป็นผู้พิชิต
ที่รับผ้าแดงนะคะเราก็หยอดเงินใส่ตู้บริจาค
คิชฌกูฏผ้าแดง
ตามศรัทธา
และขออนุโมทนา
เอาคนอื่นเขาเข้าไปด้วยก็ได้
ในความภาคเพียรและความพยายามตั้งใจของเรา
ก็ไม่เป็นไร สิ่งที่เราขอคือส่วนของเราไง
สาม ผืนค่ะ
ท้ายของเรื่อง
เราลงแล้ว
นี่นะคะทุกคนหยอดตรงนี้นะคะตู้บริจาค
สามกองด้วยกัน
สาธุ
กองแรก
ลำรับรวยๆเฮงๆนะคะ
ค่ะ
สาธุชนท่านใด มีความประสงค์ที่จะบูชา
ปากกาไปหาได้ตรง
ชื่อและนามสกุล
โอเค ขอบคุณค่ะ
ตลอดถึงคำขอพร
ได้มาแล้วนะคะทุกคน
ที่ท่านทั้งหลายได้ไปขอพรมาจากจุดต่างๆจึงเดินเข้าไปด้านในยังสังฆสถาน
ให้เขียนขอพรที่เราอยากได้มากที่สุดคนละหนึ่งข้อนะคะ
หรือลานผ้าแดง โปรดที่ด้านขวา
นี่แจกค่ะ
หรือสาธุชนท่านใดมีความประสงค์อยากจะแลกเหรียญเปลี่ยนสตางค์
หนึ่งผืน
สาธุชนสามารถจึงแลกเปลี่ยนได้ในจุดบริการผ้าแดง
ตรงนู้นดีกว่าโล่งหน่อย
ความเป็นสิริและความเป็นมงคลกับตัวเอง ให้สาธุชนเข้าไปอธิษฐานจิตต่อหน้าพระประจำวันของท่านด้วยราคาก็ขึ้นไปถวายสังฆทานกับพระสงฆ์ได้นาบุญ
นี่นะคะ
สามกองด้วยกัน
เสร็จเรียบร้อยนะคะ
กองแรก สาธุชนท่านใดมีความประสงค์ที่จะบูชาผ้าแดงไปเขียนชื่อ
ขอได้หนึ่งข้อนะคะทุกคนขอให้ประสบความสำเร็จขอให้มีเพื่อนๆติดตามเยอะๆด้วยนะคะ
และนามสกุล ตลอดถึงคำขอพรที่ท่านทั้งหลาย
พรจะได้เป็นจริงนะคะทุกคน
ได้ไปขอพร จงมีแก่บรรดาท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย
ผ้าแดงทุกที่ ต้นไม้ทุกต้นนะคะเต็มไปด้วยผ้าแดง
ยินดีต้อนรับบรรดาท่านสาธุชนเข้าสู่สังฆสถานลานผ้าแดงแห่งนี้
วันนี้คนไม่ค่อยเยอะนะคะ นี่พอมาถึงลานผ้าแดงอย่างที่บอกนะคะทุกคนเราก็ไปบูชามีจุดบูชาผ้าแดงอยู่ตรงนั้นนะคะ
จุดนี้เป็นจุดสุดท้ายของนักแสวงบุญ และ ขอแสดงความยินดีกับท่านทั้งหลายซึ่งเป็นผู้พิชิตสุดเขตแดนบุญขุนเขาคิชฌกูฏผ้าแดงแห่งนี้
แล้วก็เอามาเขียน อืม
ผลบุญให้กับตัวเอง
โอ้อันนี้คือสุดแล้ว
และบิดามารดา
ตรงนี้คือสุดแล้วนะคะหาที่ผูกได้เลย
ปู่ย่าตายาย วงศาคณาญาติเจ้าที่เจ้าทางเจ้าไปของนักแสวงบุญ และ
อ่าผูกใกล้ๆกัน
ขอแสดงความยินดีกับท่านทั้งหลายซึ่งเป็นผู้พิชิตสุดเขตแดนบุญขุนเขาคิชฌกูฏผ้าแดงแห่งนี้
นี่ ฮึบ
และขออนุโมทนา
แล้วผูกเหรอ
ในความภาคเพียรและความพยายามตั้งใจของเราท่านทั้งหลาย
ผูกธรรมดานี่แหละ
จุดสุดท้ายของการแสวงบุญนี้ มีกองบุญให้บรรดาท่านสาธุชน
เดี๋ยวทำไง
ได้ร่วมอนุโมทุนาบุญชื่อและนามสกุลตลอดถึงคำขอพรที่ท่านทั้งหลายได้ไปขอพรมาจากจุดต่างๆจึงเดิน่เข้าไปด้านในยังสังฆสถาน
สาธ นี นี่เอาผูกกับแม่ไว้
หรือลานผ้าแดงโปรดที่ด้านขวา
แล้วพ่อล่ะแม่
หรือสาธุชนท่านใด
เดี๋ยวพ่อมาผูกทีหลัง
มีความประสงค์อยากจะแลกเหรียญเหรียญสตางค์
เสร็จแล้ว
สาธุชน กองบุญยินดีต้อนรับบรรดาท่านสาธุชนเข้าสู่สังฆสถานลานผ้าแดงแห่งนี้
โอเคค่ะทุกคนเมื่อกี้นะคะจากที่เราไปเขียนคำอธิษฐานเสร็จแล้วได้คนละหนึ่งข้อนะคะขอพรเราก็จะมาผูกมามัดตามนี้เลยนะคะ
จุดนี้เป็นจุดสุดท้ายของนักแสวงบุญ
แล้วแต่เลยว่าใครจะผูกตรงไหนก็ได้เห็นไหมเต็มไปด้วยผ้าแดงทั้งหมดนี้เลยนะคะ
และ ขอแสดงความยินดีกับท่านทั้งหลาย ซึ่งเป็น ผู้พิชิต
วันนี้ปุ้ยแล้วก็ครอบครัวนะคะก็คือมาขอพรเรียบร้อยแล้วผูกผ้าเรียบร้อยแล้ว
จิตใจที่ขึ้นเขาคิชฌกูฏผ้าแดง และขออนุโมทนา
ขอให้คำอธิษฐานเป็นจริงทุกประการนะคะสา
ในความภาคเพียร
ธุ
และความพยายามตั้งใจของเราท่านทั้งหลาย จุดสุดท้ายของการแสวงบุญนี้สาธุชนท่านใดมีความประสงค์ที่จะบูชาผ้าแดงเป็นชื่อและนามสกุลตลอดถึงคำที่เดินเข้าไปด้านในอย่างสังฆสถานหรือลานผ้าแดง
เสร็จแล้วเราจะเดินลงไปข้างล่างแล้วนะคะ
โปรดด้านขวา หรือสาธุชนท่านใด
สวนกับเอ่อ
มีความประสงค์อยาก
ตอนนี้มีคนขึ้นมาเยอะมากเลยนะคะทุกคน
ไปต่อดิ สาธุชนสามารถยืนแลกเปลี่ยนได้ในจุดบริการผ้าแดง
คนกำลังเขียนขอพรตามโต๊ะ
ขากลับเนี่ยปุ้ยจะลงทางลัดนะคะ ไม่ต้องเดินย้อนไปตรงรอยพระพุทธบาทนะคะทุกคน และสำหรับทริปการมาแสวงบุญครั้งนี้นะคะ ปุ้ยได้บุญมาฝากเพื่อนๆเต็มกระเป๋าเลยจ้ะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ปุ้ยด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปวิดีโอหน้าจ้า